คุณผู้ชมที่เคารพครับ ขอนำท่านเข้าสู่เวทีมวยชั่วคราวหลังโรงแรมแคเรียน เอ็ม พี รีสอร์ทจังหวัดตรังนะครับ ท่านกำลังเห็นอยู่นี่เป็นภาพของสถานที่ทำการแข่งขันมหกรรมมวยสากลชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกการกุศลนัดสำคัญอีกนัดหนึ่งครับ ในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นนะครับสำหรับการเปิดการแข่งขันมหกรรมมวยชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก ครั้งสำคัญของสามารถPayakaroon กับ Eloy Rojas มีขึ้นที่จังหวัดตรังแห่งนี้ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศที่ท่านได้ชมจาก เฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะถึงมวยคู่สำคัญนะครับเราจะมีมวยคู่แรกให้ท่านผู้ชมได้ชม
ผู้สร้างอาณาจักรแคลเลียน เอ็ม พี รีสอร์ท โรงแรมหรูระดับห้าดาวประดับฟ้าตรัง เวทสมาคมมวยโลก ระหว่างพยัคฆ์หน้าหยก Samart Payakaroon อดีตแชมเปี้ยนโลกและดาราระดับพระเอก ผู้มีความเป็นอัจฉริยะในร่างเดียวกัน กับ ไอ้หนวดหิน เจ้าของตำแหน่งชาวเวเนซุเอลา Eloy Rojas โดยมี ท่านองคมนตรีและรัฐบุรุษ พณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ให้เกียรติอย่างสูง รับเป็นประธานอำนวยการแข่งขัน สามารถPayakaroon จะพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะให้ประเทศไทย มีแชมป์โลกคนที่ ยี่สิบเอ็ด ได้หรือไม่ โปรดติดตามได้ณ บัดนี้
สวัสดีครับท่าน
สิบสี่ ครั้ง ชนะคะแนนสี่ครั้ง แพ้หนึ่งครั้ง แล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง เป็นประวัติที่น่ากลัวมาก รุ่นนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ชกมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้ง แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ชนะถึง ครั้ง
คุณสมมาตรครับ
ครับ
Samart Payakaroon ที่เคยเป็นแชมป์โลกในอดีตนะครับเป็นแชมป์คนที่สิบของเมืองไทย
ครับ ฮะ
แล้วก็ หยุดไปชั่วคราวหลังจากที่เสียแชมป์ไปแล้ว
ครับ ฮะ
นะครับ
ก็เป็นแชมป์จูเนียร์เฟเธอร์เวทนะฮะ ไปเสียแชมป์โลกให้กับเจฟฟินิกที่ออสเตรเลียนะฮะ
ครับ
และต่อจากนั้นเขาก็หยุดกลับมาชกมวยไทยครั้งสองครั้งแล้วก็แขวนนวมไปประมาณสี่ปี และกลับมาชกอีกหกครั้งนะฮะ ชนะรวดมาโดยตลอด
หลังจากนั้นก็
ฮะ
คือไปรุ่งเรืองทางด้านศิลปินพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือการแสดง
ครับ ฮะก็ถือว่าเป็นของอัจฉริยะฮะไม่ใช่มวยอัจฉริยะนะฮะเป็นถือว่าเป็นคนอัจฉริยะ
ครับ
คือไปทางไหนก็ประสบความสำเร็จทางนั้น
นั่นประสบความสำเร็จมันคงจะต้อง
จะเป็นตำนานมวยฮะคุณสมมาตรหงสกุลพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศผมคิดว่าวัยสามสิบสองปีของคนไทยคนนี้หลังจากที่หยุดชกมวยไปถึงสี่ปีการกลับมาหลังจากการชกอุ่นเครื่องถึงหกครั้งแล้วชิงแชมป์โลกวันนี้จะเป็นไงจะเป็นมวยสากลคู่หนึ่งของประเทศไทย
ครับ
ครับ
นะฮะขณะนี้ที่มีเปอร์เซ็นต์ถึงห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
แล้วเราต้องทำใจมีโอกาสชนะห้าสิบแล้วก็มีโอกาสแพ้
ครับ ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นแฟนมวยทั่วประเทศจะเห็นว่าคู่มวยคู่นี้นะฮะ
ครับ
จะมีนาทีระทึกใจและก็ตื่นเต้นทุกเวลา
ครับคือแพ้ชนะได้เพราะเท่าๆกันนะครับท่านผู้ชมก็ชมอยู่อย่านึกว่าอัจฉริยะนั้นจะต้องชนะเสมอไปนะครับ
ครับเอาละครับตอนนี้เริ่มยกที่หนึ่ง
แรกๆนี่ต้องระวังครับเพราะ Eloy Rojas เนี่ยเป็นนักมวยที่ fighter นะครับแล้วมีหมัดซ้ายและหมัดขวาหนักพอสมควรทีเดียว
ครับ
นะในแผนการชกวันนี้ของ Samart Payakaroon คงจะต้องใช้สมองสติปัญญานะฮะวันนี้ผมคิดว่าก็ต้องจับตาดูฮะอาจารย์ครับ
Samart Payakaroon ยังยังก็เรียกว่ายังเครื่องไม่ร้อนนะฮะคุณสมมาตร
อ่า
ครับ
ครับ
มาหมัดซ้ายตรงเป็นไงครับหมัดนี้คุณสมมาตรครับ
ดีฮะ ไอ้รอยโรฮัสจะเป็นมวยที่เสียอย่างหนึ่งนะคือประเภทชอบรับฮะ ฮะ แกจะเป็นมวยที่รับอาวุธคู่ต่อสู้ก่อนสำหรับลีรอยโรฮัส
คู่มวยแชมป์โลกคู่นี้นะฮะประเทศไทยเราเป็นผู้ท้าชิงไม่ใช่การป้องกันตำแหน่งฉะนั้นแชมเปี้ยนโลกคนที่ยี่สิบเอ็ดจะมีขึ้นหรือไม่ในประเทศไทยนะต้องจับตาดูเราไม่มีสูญเสียนะฮะมีแต่ได้กับเท่าทุนฉะนั้นการลงทุนครั้งนี้ของท่านพิทักษ์รังสีธรรมกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศวงการหมัดมวยก็อยู่ที่วันนี้แหละครับเราจะมีเข็มขัดเพิ่มขึ้นหรือมีเท่าเดิมครับ
แต่ตอน คุณทรงชัยครับบนผืนแผ่นดินจังหวัดตรังนี่เราเคยจัดชิงแชมป์โลกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับในตอนนั้นสดจิรดาเป็นผู้ท้าชิงแล้วก็ได้แชมป์ด้วย
บวก ครับ ครับ ฮะ ได้แชมป์โลกด้วยนะฮะ
นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่คุณพิทักษ์รังสีธรรม
ก็จะ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยชาวจังหวัดตรังฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างท่านพระท่าน พิสารมูลศาสตร์สาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีท่านมาเป็นประธานด้วย
Eloy Rojas พยายามเดินนะครับ
อืมเนี่ยลูกนี้อันตรายนะอาจารย์ฮะเนี่ยฮุกซ้าย
เสียจังหวะไปนิดเดียวนะฮะ
ครับอย่างนี้มีฮุกซ้ายล่างและตัดบนนะครับอันนี้อันนี้น่า กับเสียงเชียร์ของพี่น้องชาวตรังแน่นนะฮะเออดูตาสายตาของสามารถนะครับนี่ไม่ถอยด้วยเอออืดูการผมคิดว่าแผนเอ๊บ เอ๊บ อืมซ้ายบวกกับขวานะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า
แต่รู้สึกว่าแชมเปี้ยนโลกจะเร่งเลยนะคุณธงชัย
อืม เร่งฮะต้นๆเขาจะ
นะ
เดินเร็วนะเดินเร็วตั้งแต่ยก
ต้องแรงมานะฮะ
อ่า
แรกเลยทีเดียว
เพราะว่าประวัตินั้นชนะในยกต้นๆมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
Eloy Rojas นี่
เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นเฟเธอร์เวทคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของเวเนซุเอลากับประเทศไทย
ฮะ
อืมดูอัปเปอร์คัตลูกนี้
โอ้โห
น่ากลัวนะฮะตัดลำตัวเนี่ยลูกนี้ฮะอืมอ่าสวยงามครับ
ลีลาการหลบ
อ่า
คู่ต่อสู้อย่างนี้นะครับในช่วงที่สามารถเคยชิงแชมป์โลก
ยัง โอ
ในในช่วงนั้นนะครับก็เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว
้ อ่า
ครับ
ครับ
จะเป็นตำนานมวยฮะอาจารย์ครับหลังจากวัยสามสิบสองปีของ Samart Payakaroon กับร่างกายมานี่อันตรายฮะหมัดขวาตรง
ครับ
แล้วมีอัปเปอร์คัตลำตัวซึ่งจะเขาเขาเตรียมมาต่อยลำตัวเราโดยตรงนะฮะแต่สามารถก็รู้ทางนะฮะแม่ลูกนี้ไม่
มาเข้ามาทั้งตัวเลยนะฮะคุณธงชัย
ทั้งตัวทุ่ม หนักฮะต้นๆนี่หนักนะครับผมคิดว่าเวลานี้
ตำชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกครับท่านเห็นประชาชนเริ่มทยอยกันเข้ามาอย่างเนืองแน่นไปเรื่อยๆ นะฮะจะเข้ามาเรื่อย
ครับยกที่สองฮะคุณสมมาตรครับ
ครับ
นาทีนี้ต้องดูด้วยนะฮะ
โรฮัสยังเดินเข้าหาสมมาสามารถตลอดมาเมื่อสักครู่นี้เป็นการลื่นนะ
อย่างที่ ก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบมาผ้าใบมีปัญหานะครับเพราะฝนตก
เสียจังหวะ ครับ เวทีเนื่องจากมีฝนตกลงมานะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีลมลมค่อนข้างจะแรง
หลังคา หลังคาเราฮะ
ซ้ายซ้ายตรงของสามารถตอนนี้ค่อนข้างจะเข้าเป้าได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
โรฮัสยังเดินเข้าหาสามารถตลอด
ครับพื้นนะฮะพื้นเปียกนะครับเนื่องจากเวลา
ครับ
สิบสองนาฬิกามีฝนตกหนักขึ้นมาเหลือเกินหลังคาหลังเคอหอบไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
ขณะนี้ยกที่สองฮะดูการชกของ Eloy Rojas แม่รูปร่างเป็นไงฮะคุณสมมาตรนะฮะเราไม่ได้เปรียบเลยนะฮะไม่ว่าจะส่วนสูง
ครับ ไม่ได้เปรียบ อ่า
หรือจะเป็นช่วงหนาของร่างกายนักมวยทั้งคู่ชั่งน้ำหนักเกินคนละหนึ่งปอนด์แล้วก็ทำการลดเป็นอย่างอย่างเรียบร้อยดีฮะ
โลหัสใหญ่นะฮะไม่ใช่เล็ก
ครับ
ตอนนี้สามารถเรายังใช้จังหวะ
อ่าครับ
จังหวะโฉบเข้าไปต่อยนะสวยๆนะครับหมัดซ้ายยังทำงานดีมากสามารถ
ครับ
ต่อยได้จะจะหน้าของ Eloy Rojas แดงไปหมดแล้วครับ
วันนี้สามารถใช้สายตาเท่านั้นนะฮะไม่หลบหลีกอย่างที่เป็นทุกครั้งที่ต่อยด้วยฮะเขาเตรียมแผนการชกมาอย่างนี้อื้อหือ
พยายามหาจังหวะสองนะครับคุณทรงชัย
ครับ
Samart Payakaroon เรียกว่าไม่ไม่ต้องไม่ตั้งรับมากเกินไปแล้วก็ไม่ถึงกับถอยอะไรมากมาย ในจังหวะถอยนั้นมีโต้ตลอด สายตามาออกซ้ายตรงของสามารถตอนนี้เป็นยังไงครับคุณสมมาตร
ครับก็ยังทำงานดีฮะต่อยเข้าเป้ารู้สึกจะเปอร์เซ็นต์สูง เนี่ยยับขวาก็ดีนะครับแม่นยำเนี่ยเรียวฮัทโดนตลอดครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีซ้ายอย่างเดียวนะครับขวา
อ่า ครับอ่า
ขวาของสามารถนี่ฉก
อ่า เรียวฮัทก็โต้ด้วยหมัดยับเหมือนกันนะ
ฉกฉวยโอกาส ครับ โลฮัสพยายามพุ่งตัวมาเรียกว่าต่อยทั้งไหลเลยทีเดียวนะ
อ่า ครับ
อือหือ
โอ้เจอซ้ายตรงก็สามารถขวาตรงอีกหมัด
ครับ
อ่า
หนึ่ง
มาเราดูในยกที่สองแล้วความหวังเรานะฮะก็รู้สึกว่าไม่ไม่มีถึง
อ่า อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับจุดจุดนิดหน่อยครับ
ต้องต่ออย่างนี้ได้นะคุณธงชัย
ครับอืมดูอีลอย
อ่า
นะแต่หมัดต้องระวังอยู่ตลอดคุณสมมาตรนะทั้งซ้ายอ่าเนี่ยไม่ได้ลูกนี้ไม่ได้อันตรายสายแม่สามารถคิดว่าจะถอยวันนี้ไม่หลบหลีกเท่าไหร่นะฮะ
ครับ อ่า
ตอนนี้บริเวณใต้ตาซ้ายนะของ
อืม ครับ
Eloy Rojas เริ่มมีลักษณะแดงแดง
ฮะอ่าครับ อืม
แดงแดงขึ้นมาแล้วนะแต่ยังไม่แตกนะ
แดงแล้วครับ ยังไม่แตกนะฮะมีรอยปูดบวมขึ้นมานิดหน่อยนะฮะครับสามารถต้องใช้สายตาแล้วก็สมองอยู่ตลอดนะฮะเพราะว่ายิ่งหลายยกเราไม่เสียเปรียบฮะ
ครับโอ้ ไม่เสียเปรียบอ่ะเรา
เพราะผมคิดว่าไม่เสียเปรียบยิ่งหลายหลายยกยิ่งไม่เสียเปรียบครับนี่เพิ่งยกที่สอง
อ่า รุด ก็ต้องคอยดักจังหวะบวกนะคุณธงชัย
นะฮะ วันนี้สามารถไม่หลบหลีกนะบวกนะครับวันนี้บวก
อ่า
โลฮัสยังมาหมด
ตลอด นะมด
ครับตรงนี้เป็นยกที่สามนะครับ Eloy Rojas กำลังเร่งเครื่องเป็นการใหญ่ครับ
อ่าอือหือดูแดงเข้ามาโรฮาโซ
เพราะลีลอยโลฮะนั้นตา อ่าโลหะตาซ้ายรู้สึก
แฟนมวยตบมือกันเกลียวเลยฮะ
อ่า
วันนี้ดูสามารถไม่ถอยดึงตัวนิดเดียวแล้วสวนด้วยหมัดนะฮะ
อ่า อ่าดูจังหวะ
แม่ หมัดอย่างนี้ยังแรงครับจังหวะสองดึงตัวนิดเดียววันนี้
อาศัยจังหวะสองนะครับคุณธงชัย
อ่า
ไม่ไม่ไม่เต้นถอยด้วยนะฮะดูสไตล์การชกที่เปลี่ยนไปของ Samart Payakaroon
ซ้าย
บวกด้วยเลยฮะ
อ่า
ครับ
อ่าโอ้ดูดูไม่ถอยด้วย
โอ้โหซ้าย
สามารถอ่าครับ
ซ้ายหมัดนี้เรียกว่าเล่นเอาโลฮัสหน้าหงายไปเลยทีเดียวนะครับโลฮัสยังเดิน
ครับ แฟนๆจะเป็นห่วงก็เรื่องกำลังเท่านั้นเองนะฮะ
ยังเดิน
อ่า
ครับ
ครับดูฮะ
ดูยกที่สามดูโลฮะจะทำยังไงฮะ มาจังหวะนี้อ้าวแรกแรกด้วยมาสามยกที่สามฮะอย่างนี้ตื่นเต้นแล้วครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อ่า
มาโลฮัสยังเดินเข้าหาตลอดนะครับแต่
แชมเปี้ยนโลกคนที่
อ่า
Samart Payakaroon นั้นอาศัยสายตาแล้วก็จังหวะมาโลฮัสพยายามหนึ่งสองที่ใบหน้าแต่ยังไม่ค่อยจะโดนนะฮะ
โอ้
ไม่ยังไม่โดนเพราะสามารถบล็อกได้ปิดป้องได้
สามารถพยายามเอียงซ้ายเอียงขวา
อ่า
อย่างดีเลยนะฮะครับอืมลูกนี้
โลหะบทใหญ่นะครับ
นะ อ๊อฟ
โลหะใช้
สามารถเราโดนอ่าตอบคืนด้วยซ้าย
อ่า
อืม ครับ
วงใน
อืม
โอ้ยวงในสวยครับ โลหะนั้นตาซ้ายรู้สึกจะแตกนะคุณธงชัย
ครับปีปีออกมาแล้วฮะเลือดยังไม่ไหลฮะแต่มาสามารถทำได้ดีฮะลูกนี้โรฮาโต้ไปสามารถตอบกลับได้แลกกันคนละหมัดแล้วฮะดวลกันแล้วครับอย่างนี้ซ้ายกับขวาแม่ระวังลอยไปเลยฮะสามารถแต่โดนไม่เต็มนะฮะอย่างนี้อ่าอย่างนี้ตื่นเต้นแล้วครับแฟนๆฮะเพราะเป็นคู่มวยที่
ดูให้ดีฮะ ครับ อ่า อ่า อ่าต่อย
มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ห้าสิบต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแม่สามารถวันนี้ไม่ถอยนะฮะ อืมแฟนๆเป็นห่วงกำลังหรือเปล่าอ่าดูสามหมัดโลฮาร์ยังหลบได้หมัดขวาต้องระวังฮะยังมีกำลังอยู่สำหรับโลฮาร์นี่นะฮะถ้า หมดยกสี่แล้วอาจารย์บัญชาฮะ
ครับ
เราก็ผมคิดว่าเราจะชื่นใจมากกว่านี้แต่ตอนนี้นาทีระทึกใจ มา
สามารถดึงจังหวะ
ดึงจังหวะเนี่ยไม่ถอยนะฮะวันนี้สามารถชกดึงตัวนิดเดียวแล้วโต้ดึงตัวนิดเดียวแล้วโต้นะฮะ
ดึงจังหวะออกหลังนิดนึงครับ ซ้ายนี่พยายามโต้ลำตัวสลับใบหน้าครับหมดยกที่
อืมหมดยกที่
อันนี้นะครับ
มายกที่สี่แล้วคุณสมมาตรฮะเวลานี้เราอีรอยโรฮัสแชมเปี้ยนโลกนะฮะมีบาดแผลแตกที่คิ้วซ้ายเนี่ยใหญ่พอสมควรแล้วก็ลึกพอสมควรเนี่ยฮะ
อ่า อ่า ครับ
ใต้คิ้วซ้ายนะฮะเลือดจะไหลเข้าตาทำให้โร
แต่ยะอืมฮะ
อ่า
ฮัสนั้น
ฮะ
โอ้ ซ้ายตรงของสามารถ
ยกที่สี่ฮะสามารถเปลี่ยนแผนการชกของตัวเองนะฮะในความเป็นอัจฉริยะนะฮะน่าจะเป็นตำนานมวยของเมืองไทยหรือเปล่าในวันนี้เดี๋ยวเรารออีกกันแปดยกนะฮะผมคิดว่ายืดเยื้อแน่แล้วนะครับ
ครับ อ่า อ๋อ มา อ่า ถ้ารักษาระดับการชกอย่างนี้นะคุณธงชัยฮะ
ฮะ
ผมคิดว่าแชมเปี้ยนโลกถึงเมืองไทยได้
อ๊อฟ
สามารถพลาดโดนขวา
ต้องประคองนะฮะอย่างนี้ Samart Payakaroon ต้องประคองประมาทไม่ได้นะโดนนับแล้วครับขณะนี้นับแปดนะฮะครับ ฮะ ครับ อ่า ครับ
ยกที่สี่นะครับยกนี้
ฮะยกที่สี่สามารถต้องหลบหลีกให้ได้นะผ่านยกนี้ไปเราก็มีความหวังเหมือนกัน
ฮะ ครับ
กาต้องไม่ตกครับอย่างนี้กาต้องไม่ตกครับอ่าฮะ
โรฮัสพยายามเร่งนะครับเดินเข้ามาฉวยโอกาสในขณะที่ได้นับแปดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ มาครับฮะอย่างนี้ต้องส่งเสียงเชียร์แล้วครับจะรอดยกนี้หรือเปล่าถ้ารอดก็เป็นโอกาสเหลือเกินนะฮะ
อ่า
อือหือ
สามารถก็สู้ดีแล้วก็โหโลหะกัน
บวกแล้วครับสามารถบวกซ้ายแล้วครับคุณ
บวก
โอ้
ธงชัย
บวกแล้วครับ
ยอาโลหะครับไปครับ
โรฮัสมีอาการแล้ว
มีเหมือนกันครับอ่าอย่างนี้ต้องประคองครับประคองฮะสามารถต้องใช้สมอง กับสมาธิจะดีกว่านะฮะ
อ่า
บวกอย่างนี้ไม่ดีครับคุณสมมาตรครับ
ครับ
ไม่
ต้องประคองไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต่อยดีมากนะครับสามารถ
ครับ สี่ยกอีรอยยังหมัดแรงอยู่นะสามารถต้องรัดกุมนะฮะอย่างนี้ต้องรัดกุมนะครับเพราะว่าอืม
ครับต้องทอนกำลัง
หาผ่านยกสี่เราก็คงจะ
อ่า
เวลานี้โอนเอ็นพอสมควรทีเดียวอีรอยโรฮัสก็มีอาการครับคุณ
อีลอยนี่
แม่อัพครับอ่าครับ
ดูไปแกจะไม่ดีนะอีลอยโรฮาร์นี่
ฮะ ครับฮะ
ต้นๆต้องพยายามรักษาระดับไว้ให้ได้
ครับ
ฮะแกเป็นมวยปลายแผ่วนะอีลอยโรฮาร์
ครับ
โอ้ยโดนโอ้ลูกนี้หันเลยครับ
ฮะโดนก็มีอาการเช่นเดียวกัน
โอ้โห อ่า
ฮะไม่ต้องรีบร้อนนะฮะสามารถอย่างนี้ยิ่งไปเรายิ่งไม่เป็นห่วงฮะเพราะกำลังเราก็มีความมั่นใจว่าสามารถเนี่ยยืนได้ถึงสิบสองยกนะฮะนะแต่หมัด
อ่า อ่า
ของโรฮาร์ดนี่หนักนะฮะคุณสมมาตรทั้งซ้ายทั้งขวาต้องประคองไปก่อนนะครับแม่วันนี้คู่ขี้กันเหลือเกินนักมวยคู่นี้ต่อยกัน
สามารถเราก็เลือดกำเดาออกนะฮะ
ระทึกใจ ฮะ
โดนเข้าไปหลายหมัดเหมือนกันตอนนี้เลือดกำเดาออก
ครับ แม่โรฮาร์ดแผลเลือดไม่ไหลฮะยาคัดเลือดเขาดีเหลือเกินนะครับ ครับ อืมครับ ตอนนี้ฮะสามารถอ่าหมดยกที่
โดนหมัดของ Eloy Rojas
ครับ
จังหวะที่เราถอยออกมาพอดีนะลอยไปตามหมัดเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว สามารถเราก็ฟื้นขึ้นมา มาดูยกที่ห้ากันต่อครับสามารถไม่หนีครับวันนี้ต่อยสู้ต่อยใกล้ๆเลย อ่า อ่า ต่อยกันใกล้ๆครับลำตัวครับสามารถวันนี้มาเล่นลำตัว อ่าโลหะก็หนักใจครับโลหะนั้นเกินยกห้าไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะสถิตินั้นชกยกต้นๆดีครับปลายๆแกไม่ค่อยดี สามารถเอาแล้วครับมาแล้วครับ โลหะโดนเข้าไปเหมือนกันครับ เอาละหมดต่อหมดแล้วก็ยุ่งแน่กันแล้วกันแล้วครับเราเชื่อเชื่อว่าสามารถของเรานั้นปลายดีแน่นอน ปลายปลายนั้นไม่เป็นรองแน่ครับสามารถ
ไม่ต้องเร่งมากนะครับผมคิดว่าระยะระยะต่อระยะเนี่ยผมคิดว่าฮะโรฮาร์ดปลายก็คงจะวัดดวงกันแล้วครับ
ครับ ครับ
นาทีนี้สามารถไม่ต้องเร่งมากครับเพราะว่า ฮะก็ยังคู่ขี้สูสีตลอด
สวยครับ
ยุบเหมือนกัน นี่ลื่นนะฮะ
เลื่อนเลยฮะ
พื้นมีปัญหาหน่อยครับเพราะว่าฝนตกมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ
ฮะ
ตกหนักซะด้วยขณะนี้ท้องฟ้าก็ เปิดแล้วครับ
ครับ
อืมดูยังแลกกัน
โอ้โหสวยครับสามารถต้องคุมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ยังไม่มีปัญหานะครับการนับแปดนั้นไม่เป็นไร
ครับ
ยังเหลืออีกตั้งเจ็ดยกครับ Eloy Rojas นั้นนี่ครับโดนสามารถเหมือนกัน ไปครับยับขวา โลหะพยายามยับโต้โลหะก็รู้สึกจะผ่อนเหมือนกันนะครับ ไม่กล้าเข้ามาแลกแบบยกต้นๆพอ
สามารถคุมเกมดีแล้วฮะตอนนี้สมาธิดีนิ่งอย่างนี้เดี๋ยวจับทางมวยได้แล้วครับแรงเข้ามานะฮะเดี๋ยวอืมครับ
ฮะ
ซ้ายกับขวานะฮะจะเป็นมวยการแข่งขันของนักมวยที่ดี้ที่สุดนะฮะ
ครับ โอ ยับขวาสามารถแม่นยำครับยับโดนทุกทีฮะ โลหะ
อืมต่อยหน้าอกเลยฮะลูกนี้ครับ
อ่า ดูหมัดยับ นี่ฮะหมัดยับสามารถรบกวนโลหะอยู่เรื่อยๆ โลหะลุกเนโดนอีกแล้วครับยับขวานี่ มาเอาเผลอๆโดนหมัดซ้ายตรง
ถ้าคุมสไตล์นี้ไปเรื่อยๆผมคิดว่าเป็นเรื่องดีฮะสามารถทำไม่ไม่เร่งมากนะฮะฮะรับอย่างนี้นะฮะรับโต้จะเป็นแหมจังหวะที่ดีฮะอย่างนี้โต้โต้ด้วย
สามารถค่อยๆฮะ อ่า
เออนะฮะโลฮัสมาอ่าครับอ่าครับ ต้องไล่แล้วฮะอย่างนี้ในยกที่ห้าครับ อืมครับ
โลหะก็ ยังไม่รีบร้อนนะครับรู้สึกจะผ่อนนะคุณธงชัย
ครับ
สี่ยกแกเก็บไม่ได้นี่แกจะมาผ่อนนะ คงรู้ตัวเหมือนกันนะครับ
ชกกัน
โอ้ยโดนมา
เบียดตลอดฮะคุณสมมาตรครับคู่ขี้ตลอดนะครับ
ฮะ
อืมนะฮะครับหมดยกที่ห้าครับ
สามารถวันนี้เปลี่ยนโอ้โหซ้ายสวยครับ สามารถนั้นเลือดกำเดาออกทางจมูกนะครับต่อยโอ้โลหัตไม่ดีนะครับโดนหมัดเอาละครับโลหัตโดนหมัดซ้าย สามารถเข้าทำท่าจะหันบีหันขวาง
เร่งมากไม่ได้นะสามารถเร่งมากไม่ได้มีบวกขวาเข้ามาเหมือนกัน
ไม่ได้ฮะ โลก ครับ อ่า
ฮะระวังบวกขวานะครับ
ครับ
ฮะจังหวะสองดีกว่า
อ่า
อย่างนี้ดีกว่านะคุณสมมาตรฮะ
อย่างนี้ดีกว่าครับสามารถต้องต่อยคุมไว้นะครับไม่รีบร้อนอย่าไปคิดน็อก
ฮะ อันนี้จะเป็นโอกาสของเรามากกว่ายิ่งต่อยฮะเพราะว่าฮะอย่างนี้ อืมคู่ขี้ตลอดฮะ
ดีครับต่อยลำตัวเข้าไป สามารถต้องต่อยอู้ไว้เรื่อยๆ
มานักมวยทั้งคู่นี่ถ้าเร่งมากด้วยกันทั้งคู่ต้องมีมีมาผ่อนนะฮะฮะอย่างอีรอยบวมด้วยกันทั้งเละเทะเลยฮะหน้าตาของนักมวยทั้งคู่
อ่า
อืมอีรอยก็ช้ำสามารถก็ช้ำเบียดกันตลอด
วงในครับสามารถก็ไม่แพ้นะครับวงในต่อยดี
ครับ ฮะ
คอยโต้ตลอด
เราบล็อกได้ตลอดแล้วโต้ได้สวยๆฮะครับฮะ
นี่ฮะสวยครับ
ต่อยไปล่าไปเองเหมือนกันนะฮะสวยครับลูกนี้ในยกที่หกฮะคุณสมมาตรฮะ
ครับ
ต่อยอย่างนี้เรื่อยๆไปมา
อ่า
ต้องดูระยะไปปลายแล้วครับอย่างนี้มาคู่มวยคู่นี้
เรา
อุ๊บอุ๊บหลบให้ได้นะหมัดขวาฮะฮะอืม
อ่าสวยครับ สามารถต้องมาอาศัยจังหวะมาเร่งตอนปลายๆนะครับ
ครับ
ยกท้ายๆอาจจะแซงได้
ฮะ
ต้องดูให้ดีครับต้องถนอมกำลังไว้อย่ารีบร้อน เพราะดูแล้ว Eloy Rojas ต้องหมดแน่ครับปลายๆเนี่ยดูฮะหมัดชักแผ่วลงไปแล้วฮะ ฮะดูฮะ
โอ้ทำได้ดีฮะโอ้โห
สวยงามครับลูกนี้
ครับมาโอ้
ยังเหมือนเดิมครับสามารถ
ครับ
ฝีมือยังเหมือนเดิม
หลบและกาต้องไม่ตกด้วยนะฮะอย่างนี้นะอีลอยอืมฮะครับ
สามารถโต้ตลอดครับ ต่อเน้นเข้าไปดี ขวาครับต้องเน้นด้วยหมัดขวา
มาแชมเปี้ยนโลกก็ต่อยอย่างสมศักดิ์ศรีฮะสามารถของเราก็ต้องทำหน้าที่อย่าง
อ่า
เต็มร้อยจริงๆนะฮะวันนี้ ขอขอบคุณโอสถสภาเทคโนโลยีจำกัดนะฮะคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ครับ
โอ้ย
มาเฮกันตลอดนะฮะตื่นเต้นนะฮะเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกจะมีเพิ่มขึ้นหรือไม่ในประเทศไทยเราชาวไทยเป็นผู้ท้าชิงฮะ
อ่า
ส่วนแชมเปี้ยนโลกก็เวเนซุเอลาเขาเป็นเจ้าของเข็มขัดนะครับอืม อันนี้
หลบออกมาสวยงามครับลีลาการหลบของสามารถ
หมดยกที่หกครับ
สามารถประคองตัวมาดีมากครับ เรามาดูให้ดีครับ อีกห้ายก สามารถนั้นจะต้องเร่งไปปลายนะครับเพราะดูแล้วโรฮัสเริ่มจะแผ่วๆให้เห็น นะครับ ยังไม่ต้องรีบร้อนครับต่อยเก็บสไตล์ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้โรฮัสเริ่มจะแผ่วๆโดนหมัดยับขวาอีกแล้วนี่ครับ หมัดยับนั้นโรฮัสสู้เราไม่ได้แน่ นะฮะ แต่โรฮัสมีหมัดขวาคอยบวกนะครับเวลาสามารถ นี่ฮะสามารถออกมาต่อยซ้ายสวยครับ หลบออกไปอย่ารับมากนะ
อยู่ที่ระยะแล้วฮะอย่างนี้นะครับเพราะแชมเปี้ยนโลกก็ชกได้อย่างดีเหลือเกิน
ครับ อ่า
สามารถของเราก็ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมนะ
ดีเยี่ยมครับอ่า
อาจารย์บัญชาครับผมคิดว่า
จังหวะซ้ายของ Samart Payakaroon นั้นดักจังหวะได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
วันนี้ทำหน้าที่เยี่ยมมากครับสามารถ ดูกันครับเหลืออีกห้ายกโอ้โห
ซ้ายตรงก็ที่ลำตัว
ลำตัวฮะโดนบ่อยๆสักสองหมัดครับโลฮัต
ตอนนี้สามารถหันมาเล่นลำตัวแล้วนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาโลฮัสก็โต้ลำตัวเหมือนกัน
อ่า อ่าโลฮัตโดนลำตัวแล้วทำท่าอืดนะฮะโดนอีกแล้วงอครับงอแล้วครับโดน โดนเข้าไปลงแล้วครับโลฮัตลงแล้วจะลงไหมโอ้โหโดนสามารถสามสี่หมัดนี่ตัวแข็งไปเลยฮะ สามารถขยับนี่ครับ โลฮัตยืนนิ่งนะครับ สามารถได้ที ต่อยลำตัวครับโลฮัตแข็งโอ้โห แข็งไปทั้งตัวครับโดนหมัด ซ้ายนะครับลำตัวของสามารถ สามารถต่อยลำตัวอีกโลฮัตถอนหายใจโดนอีกแล้วทำท่าจะงอครับ โลฮัตทำท่าถอนหายใจสามารถยังไม่รีบร้อนครับประคองตัวก่อนผ่อนนิดนึง ครับผ่อนไปก่อนครับ ครับไม่ต้องรีบเผด็จศึกครับเพราะตัวเองท่านเร่งมาก ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันต้องเร่งไปไปครับตอนนี้ผ่อนครับ มาต่อยสามสี่หมัดมาสักครู่นี้โลฮัตตัวแข็งเลยนะครับ นี่ครับไปเริ่มขาไขว้เลยครับโลฮัต ขาเริ่มไขว้กันแล้ว ลดน้ำหนักมากหรือเปล่า มาตอนนี้ สามารถเราเริ่มต่อยได้ครับเริ่มต่อยเข้าเป้าเรื่อย โลฮัตเริ่มแผ่วครับโดนสามสี่หมัดจากสามารถ
การตอบโต้ของโลฮัสตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณสมมาตร
ต่อยครับแต่ว่าเบาไปแล้วนะ เบาไปแล้วครับสามารถเราต่อยได้แรงกว่า ใส่หัวใจเข้าข่มแล้วครับนี่นะครับ
ยกที่เจ็ดที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ของ Samart Payakaroon ของเรานั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีขึ้นมากครับต่อยเอาโลฮัตแข็งไปเลยนะฮะต่อยลำตัวได้สามสี่หมัดครับโลฮัตถึงจะแข็งไปครับโอ้โลฮัตโดนสามารถโดนฮุกขวาลูกนี้
โดนฮุกซ้ายฮะ
ต
การตกไม่ได้ครับการตกไม่ได้ครับ
้น ต้นยกนี่น่ากลัวนะครับคุณสมชัย
โดนหมัดขวาครับมาสักครู่นี้
ฮะต้นยกเขาแรงอยู่ฮะ
โลฮัตต่อยเข้ามาสามารถปิดไม่ได้นะครับ รับไม่ได้ครับโลฮัตจะต่อยเป็นชุดเลย
ครับ
ไม่ไหวครับโดนหลายหมัดเข้าไป
สู้จนถึงสุดท้ายแล้วฮะครับ
อ่า
เร่งมากแล้วหมดนะฮะคุณสมมาตรฮะ
ฮะยกที่เจ็ด
กำลังไม่เพียงพอนะฮะเร่งสุดๆครับ
เร่งเยอะ
แม่ก็สู้เหลือเกินครับโลฮาร์ดยิ่งใหญ่จริงๆฮะยิ่งใหญ่ครับต้องยอมรับนะฮะแชมเปี้ยนโลกเวเนซุเอลาครับอย่างนี้ยิ่งใหญ่ครับครับ
สามารถโดนชุดที่สองเข้าไปนี่
ฮะ โดนทั้งลำตัวทั้งข้างบนนะฮะ
ครับ
แชมเปี้ยนโลก ที่ยิ่งใหญ่ฮะเวเนซุเอลาครับ
ยกที่แปดนะครับ ของเราทานไม่ไหวครับ แต่โลฮาร์ก็เจอ ลูกหนักๆของสามารถเข้าไปในยกที่เจ็ด ย่ำแย่เหมือนกันนะครับ
อ่าก็พยายามแล้วนะฮะอาจารย์ครับเราเป็นผู้ท้าชิงนะฮะก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับถึงจะสู้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับฉะนั้นแชมเปี้ยนโลกเราไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะฮะแต่ก็ไม่ได้เสียไปนะครับฉะนั้น
ฮะ ฮะ ฮะ
สามารถก็พยายามแล้วนะครับก็คงจะหมดกำลังแล้วก็ทิ้งโดนหมัดนะฮะหนักพอสมควรทีเดียว
ฮะ
โดนแต่ละหมัดนี่เราต้องเห็นใจเลยฮะไม่ว่าจะเป็นฮุกซ้ายก็ดีหรือหมัดขวาตรงก็ดีที่รุนแรงนะครับก็วัย
ฮะ
ยี่สิบแปด ปีของ Eloy Rojas ผมคิดว่าจับตาดูนักมวยคนนี้ต่อไปนะฮะจะมีเป็นการคาดเข็มขัดของประธานนะฮะนะครับก็คือนั่นนะซันตาน่านะครับผู้จัดการของเขาก็ดีใจนะครับก็เคยเอาเดวิดกีแมนมาเสียเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกให้กับแสนสอเพนจิตของเรานะครับเวเนซุเอลาเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับคุณสมมาตรฮะเราคึกคักได้พิธีกรนะเพราะว่าเราจะไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนโลกก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับฉะนั้นเราต้องยอมรับ
ครับ ครับ อ่าก็ สามารถทำ ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับมาวันนี้ต่อยได้ดีมากนะครับแต่ว่าเราแพ้ภัยธรรมชาตินะ
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าภัยธรรมชาตินะฝีมืออะไรต่างๆนี่หัวใจอะไร
เพราะว่า ฮะ
เราพร้อมสับนะครับ
ครับฝืนไม่ได้นะฮะวัยสามสิบสองปีของ Samart Payakaroon แล้วก็สู้อย่างสุดใจขาดดิ้นแล้วแต่ทำหน้าที่ได้เพียงเท่านี้นะครับเพราะแชมเปี้ยนโลกยิ่งใหญ่กว่าเรานะครับฉะนั้นเราเป็นผู้ท้าชิง
แต่ว่าเราห้าพื้น ครับ นะ ฮะ ครับ ฮะ
แชมเปี้ยนโลกนี่ก็รู้สึกว่าต่อยได้สมศักดิ์ศรีนะฮะ
ครับ ถึงแกชนะไปนะครับผมคิดว่าในชีวิตการชกมวยของแกครั้งนี้ก็ทำให้แกลำบากใจและเจ็บตัวมากพอสมควรทีเดียว
ผมเดินทางไปดูแกต่อยที่ประเทศเกาหลีไปช่วงชิงเข็มขัดมาได้แล้วไปป้องกันตำแหน่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นเรามีนักมวย
นะ ฮะ ฮะ
นะฮะเราสามารถที่จะติดต่อท้าชิงได้ในประเทศไทย
ครับ
ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะฮะแต่คิดว่าของเราในขณะนี้มวยรุ่นเฟเธอร์เวทเราไม่มี
ฮะ ฮะ
นะมีก็เพียง Samart Payakaroon เท่านั้นเด็กรุ่นใหม่ต้องจับตาดูต่อไปครับ
ครับ ลีลอลฮาร์ดนี่เคยชนะมวยไทยเราสองคนนะครับ
ครับ
อย่างจิมมี่สิทธิ์ไฟแดงก็
ครับ
ยกที่สี่นะฮะ
ฮะ
วันนั้นผมดูอยู่ด้วยฮะแกต่อยที่โตเกียวโดรมนะ
ครับ
วันที่ไทสันต่อยแพ้
ครับ
ฮะแกต่อยน็อกทางด้านจิมมี่ยกสี่และแกก็มาน็อกเอกสิทธิ์พ่อแดงเอกดอนเจดีฮะในยกที่สี่คน
ครับ ครับ
และแกพัฒนาเร็วเหลือเกินนะฮะ
ครับ
มาเป็นแชมเปี้ยนโลกได้อย่างรวดเร็ว
เวเนซุเอลาเป็นประเทศของประธานของ ดับเบิลยู บี เอ หรือสมาคมมวยโลกเมนโดซาเป็นประธาน
ฮะ ครับ
ฉะนั้นคณะกรรมการที่ห้ามวันนี้ผมเคยกราบเรียนแล้วว่าณขณะนี้เดี๋ยวเราจะบอกคะแนนว่าคะแนนผลของการให้คะแนนเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะ ขณะนี้เราต้องกราบขอบคุณไปยังโรงพยาบาลเปาโรนายแพทย์อุดมทองบริสุทธิ์ท่านได้ให้เกียรติมาในงานนี้ด้วย และมีผู้ใหญ่ของ พรรคความหวังใหม่มาให้เกียรติหลายท่านด้วยกันเช่นรองหัวหน้าพรรคพลเอกสิริทิวพันธ์นะฮะท่านก็มานั่งอยู่ในที่นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองหัวหน้าพรรคอีกท่านหนึ่งท่านวีระมุสิกพงศ์นะครับแล้วก็ยังมีสสอย่างนี้บินมาเลยฮะจากฉะเชิงเทราจาตุรนฉายแสงนะครับ ครับยังมีอีกหลายท่านด้วยกันที่ไม่ได้กล่าวนามก็กราบขออภัยด้วยนะครับครับเราต้องสดชื่นฮะ
อ่า
เพราะว่านักมวยทั้งคู่นี่แข่งขันกันแล้วสมศักดิ์ศรีฮะในอยู่ในจุดนี้นะครับ
อ่า
เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนั้น นายพิทักษ์รังสีธรรม
ครับ
นะครับประธานจัดการแข่งขันก็ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็คาดเข็มขัดแชมป์
ครับ
ให้กับ Eloy Rojas
น่าชื่นใจนะครับถึง
ครับ แล้วตอนนี้ Eloy Rojas ก็เข้าไป ดูสามารถนะครับ
ครับ
พร้อมทั้งขอโทษขอโพย
ครับ
นะครับแสดงน้ำใจนักกีฬาซึ่งกันและกัน
ครับ ครับเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่มาดูมวยเงินแสนนะฮะที่มีเวลาจะถ่ายทอดครบสองชั่วโมงคือโอโรโนพอเมืองอุบลนะฮะกับทางป้อมเพชรนราตรีกุลเป็นนักมวยเงินเกือบสองแสนทั้งคู่จะถ่ายทอดให้ท่านได้ชมอีกคู่นะครับ เรา